สวัสดีเพื่อนรัก เรารักคุณมาก การสั่นสะเทือนของการสร้างสรรค์ ที่รักมีวลีหนึ่งบนโลกของคุณ ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ส่วนใหญ่จะเห็นด้วย ด้วยคำจำกัดความนั้น อย่างไรก็ตาม มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจความหมายหรือความสำคัญในการสร้างโลกของคุณอย่างแท้จริง ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นมากเสียจนคุณมีชีวิตอยู่ หายใจ และพูดราวกับว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังมา ศรัทธาที่แท้จริงทำให้คุณเปล่งแรงสั่นสะเทือนที่ตรงกับความปรารถนาของคุณอย่างถี่ถ้วน จนคุณดึงมันมาหาคุณ เมื่อคุณมีศรัทธาที่แท้จริง คุณจะไม่ทำให้สนามพลังงานเต็มไปด้วยความสงสัย ความกลัว จิตสำนึกที่ขาดแคลน หรือต้องการรู้ว่าอะไรเมื่อไหร่ ที่ไหน ศรัทธาที่แท้จริงคือการเชื่อสุดใจ ความคิดและจิตวิญญาณในพระเจ้า ความดีและผลลัพธ์ที่ต้องการ ความศรัทธาที่แท้จริงทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับปัจจุบันในขณะที่คาดหวังอนาคตที่ต้องการอย่างกระตือรือร้น มากพอๆกับที่เด็กๆรอคอยของขวัญวันหยุดอย่างใจจดใจจ่อ ศรัทธาที่แท้จริงคือการเลือกมีส่วนร่วมในการสร้าง ความท้าทายเพียงอย่างเดียวคือ คุณไม่สามารถศรัทธาปลอมได้ คุณไม่สามารถว่า โอ้ ฉันเชื่อ แต่ฉันกังวล คำพูดของคุณบอกว่าคุณเชื่อ การสั่นสะเทือนของคุณบอกว่าคุณสงสัย คุณไม่สามารถพูด ฉันมีความเชื่อว่าจะได้พบกับคู่รักที่น่ายินดี ในขณะที่คิดหรือพูดบ่อยๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ ที่ไม่ได้ผล คำพูดของคุณพูดสิ่งหนึ่ง การโฟกัส การสั่น การเปล่งเสียงของคุณ บ่งบอกอีกอย่างหนึ่ง หากคุณมีศรัทธาที่แท้จริง คุณจะตั้งหน้าตั้งตารออนาคต ด้วยความคาดหมายอย่างหอมหวาน แทนที่จะทำให้เสียความสุข และความสั่นสะเทือนของคุณเสียไป ด้วยการมองย้อนกลับไป คุณจะสั่นไปตามความปรารถนาของคุณ ตั้งตารอและดึงมันมา เรารู้ว่ามันยากสำหรับคุณหลายคน ที่จะมีศรัทธาในสิ่งที่ไม่มีหลักฐาน คุณได้รับการฝึกฝนให้เชื่อเฉพาะสิ่งที่คุณสามารถพิสูจน์หรือเห็นได้เท่านั้น และความคิดนี้ไม่สนับสนุน การสร้างสิ่งใหม่ อันที่จริงมันจะทำให้คุณวนเป็นวงกลม โดยเน้นที่สิ่งที่คุณเห็น หรือพิสูจน์เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงได้รับสิ่งเดียวกันมากขึ้นเท่านั้น หากปราศจากศรัทธา วิทยาศาสตร์ก็ไม่ก้าวหน้า หากปราศจากศรัทธา การประดิษฐ์ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ คุณยังคงมีชีวิตอยู่ โดยปราศจากไฟฟ้า ถ้าศรัทธาไม่อยู่ในจิตใจของผู้ที่มุ่งมั่น ในความเป็นไปได้นี้ หากปราศจากศรัทธา ผู้คนจะละทิ้งความฝัน ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ โลกของคุณเป็นสถานที่ที่น่าเศร้า และน่าเบื่อ หากไม่มีผู้มีศรัทธา เพราะพวกเขามีความปรารถนา และเจตจำนงที่แข็งแกร่ง มากจนทำให้พวกเขาเชื่อในสิ่งที่พวกเขายังมองไม่เห็น หากปราศจากศรัทธา โลกของคุณก็จะอยู่ในสภาวะสงคราม ในทางที่ใหญ่กว่ามาก อย่างไรก็ตามพวกคุณยังคงเชื่อมั่นในความดีของมนุษยชาติ และพลังแห่งการอธิษฐานและการมุ่งเน้นในเชิงบวกต่อไป พวกคุณมีศรัทธาเพียงพอแล้ว ที่วิธีแก้ปัญหา แม้ตอนนี้จะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็สามารถเจรจาได้ พวกคุณมีศรัทธาเพียงพอในอนาคตมากพอ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แม้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ศรัทธาของคุณกำลังเคลื่อนภูเขา เตือนตัวเองบ่อยๆว่า ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณต้องปล่อยตัวเองตั้งตารอ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อที่คุณจะสามารถรับคำแนะนำได้ คุณต้องละทิ้งความกระวนกระวายชั่วคราว และไว้วางใจในเวลาที่เหมาะสม คุณต้องพบความอุดมสมบูรณ์ ความรักและความดี ในขณะปัจจุบัน เพื่อที่คุณจะได้ไม่กลัวการขาดแคลน ความเหงา ความเจ็บปวดในอนาคต ศรัทธาที่แท้จริงเกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้า และเจตจำนงอันแรงกล้า ศรัทธาที่แท้จริงไม่อยู่เฉย ศรัทธาที่แท้จริงคือ ความเชื่อที่หนักแน่น มากจนเปลี่ยนวิธีการรับรู้ และการใช้ชีวิตของคุณ เรียนคุณคนที่รักผู้มีศรัทธาร่วมกัน ในอนาคตที่สดใส ซึ่งกำลังสร้างอนาคตนั้นอยู่ขณะนี้ หลายคนเริ่มสนุกกับชีวิตอีกครั้ง พวกคุณหลายคนยอมจำนนต่อความสงบสุขในปัจจุบันด้วยการพักผ่อน งีบหลับ หรือดูก้อนเมฆ พวกคุณหลายคนกำลังฟังเสียงหัวใจของคุณ เช่นเปลี่ยนงาน หรือตัดทอนเป็นต้น คุณหลายคนกำลังดำเนินชีวิตด้วยศรัทธาเพื่อโลกที่ดีกว่า ศรัทธานี้เป็นแรงบันดาลใจ และชี้นำคุณให้สร้างโลก มีหลายครั้งสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าจะทดสอบศรัทธาของคุณในอนาคต เมื่อคุณได้ยินเรื่องราว หรือภาพการตาย การทำลายล้าง พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเชื่อชีวิตที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากเถ้าถ่าน ลองนึกภาพอาคารที่สวยงามที่สร้างขึ้นจากเศษหินหรืออิฐ และสวนสาธารณะในอนาคต แทนที่การทำลายล้างในปัจจุบัน ที่ซึ่งเด็กและสัตว์มีอิสระและปลอดภัย มุ่งเน้นไปที่วิญญาณที่รัก รักษาหัวใจ ร่างกาย และจิตใจด้วยความรัก และความเห็นอกเห็นใจมากมาย เชื่อในอนาคตที่มองไม่เห็นนี้ คุณคุณที่รัก ทุกคนที่ทำเช่นนั้น จะทำให้ได้รับพลัง ศรัทธาของคุณในโลกที่ดีขึ้น และสดใสขึ้น จะปรากฏขึ้น คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยง การเห็นปัจจุบัน แต่คุณสามารถเชื่อในบางสิ่งที่มากกว่านั้นได้ หากคุณได้รับแรงบันดาลใจ ให้มองว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ก็จงทำ คุณกำลังถูกนำทาง บางคนจะได้รับคำแนะนำให้เพิกเฉยต่อความโกลาหล และเป็นเพียงสัญญาณแห่งความสงบที่สั่นสะเทือน บางคนได้รับคำแนะนำให้เฝ้าดูและดำเนินการ อาจสวดอ้อนวอนหรือบริจาคเงินเพื่อการกุศล บางคนได้รับคำแนะนำให้เฝ้าดู เพื่อมองหาความรักที่เกิดขึ้น พวกคุณแต่ละคนได้รับการแนะนำที่แตกต่างกัน แต่พวกคุณทุกคนจะได้รับคำชี้นำให้มีศรัทธา ศรัทธาในความรัก ศรัทธาในประกายแห่งแสงสว่างภายในใจมนุษย์ทุกคน ศรัทธาว่าคำอธิษฐานของคุณมีความสำคัญ และศรัทธาว่าเมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณช่วยเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ในชีวิตคุณ และในโลกของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคุณ เรารักคุณมาก